ទៅយកមកធ្វើសិន
ไอ้มันเถอะยังไม่ได้เลย
ណ ែអូអឺដាក់ដាក់នោះឈើបន្តិចមើល
อมกันมาดันลูกพักอม
អឺអមយមកទៅ
<laughs>
ទេថាឲ្យកាន់មកដាក់លុបហើយ
ว่าสีใส่กระจกประตูอันทึ่งนั่นอันหนา เดี๋ยวสีถอดตรงนี้ออก
ណា
แค่จับนี่
เอาทำไหมเอาทำ
จับ แค่จับเตียง
เออเนาะทำไมรู้จักทำอ่ะ
เนี่ย มัน เดี๋ยวตอนแรกยิงมันเจ๊เตะแบบนี้ง่ายเอง
นะ ทำไม่เป็นเลย
แต่นี่ชื่อมัดนี่แตรนี่
บอก
จะมาเด้อ นี่ อะไรเกิดค่อยๆเบี่ยง
มาให้น้ำอะไรมัน
มันอยู่ในนี้
น้ำมันอยู่ในนี่เหรอ
เออเอา จับแค่แล้วเกิดกระมุนให้มันถูกล็อกไว้เต้าเลยฉัน
ไอ้ไง มุนยังไง มุนยังไง
ตั้งเหรอ
ไอ้เท่งนะ
เกิดนังบิดตัวข้างหน้ามุนเอาเกิดไป
อันนี้ ได้หมด โอ้ยจีน
เหนื่อยค่ะ
ม้วนในอันนี้มันไปนะ
แต่อันนี้เดี๋ยวมันทวนนี่
เอาสอนหน่อยทำไง
อันนี้เดี๋ยวมันทวนยิง
ไอ้ย้อยไม่ทงอนดิไอ้ทงอนไม่เอา
คือ อันนี้ให้เวียนเอาตู้บานอันนี้เนี่ยเวียมันอันนี้
โอ้มันทงอน
เกิดกำบิดแค่แค่ อันนี้เวียมันเอาคลูนตึก คือ นี่ไปอันนี้เฮ้ อันนี้ยิ้มจะถืออันนี้ถึงเลยนี่
ฮะ
นี่ ก็แค่ดักตึกงอนเจ
นะเอาอย่างนี้เหรอ
ตึก
มันจะเป็นแล้วเมื่อกี้ <laughs> มันแข็งโป๊ะ
หวานเบียดพี่มาดิ
โอ้ยไม่จะเองมาทำตรงนี้โชว์กลางเลย
ไหนนี่เลยเอง
โอ้ยเมื่อยแล้วเว้ย
นี่เลยเอง ไหน
ใช่ค่ะ
มันยากไอ้แต่ไหนแค่ไม่นั่งเคลียร์คือแค่เอาดาดวนดันเอา
ใจมันเจ็บเธอหนู ทำไงวะ
มีเป็นรถปัวเจียอะไรนี่ปะ มันเหมือนตำเหมือนไอ้ปัว ก็ทำให้น้ำมันอันนี้ตอนข้างกรอบนะนี่เธอเจ๊นะ เธอนี่กระจับเจ๊
โอ้ยจะเป็นแล้วจะเป็นแล้วไหน
กระจับมือตึกเวียอันนี้ตอนข้างหน้าก็วิ่งเลย
ปุ๊บมาตึก น้าไม่มีตึก
เออเออ
เริ่มเป็นแล้ว
นี่กับยานี่เป็นนิ่งเจียงยานี่
เดี๋ยวมันนักเว้ย
เอา
โอ้ยเมื่อยหลายเนี่ย
แต่ไม่รู้ได้เวยอันนี้ปัวเลย
อิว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 
เออเออ เออ
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
นี่อันนี้กำลังนิ่งเจียง
เดี๋ยวเมื่อยหลาย
เวียสู้ได้ยิง
เฮ้ยชอบ
ถ้าเวียสู้ นี่เวียนังเคลียกระดันตะปูกเลยเจียเยตะปูกระดันเวีย
โอ้หยุดปลุกไม่ได้เลยจับหยุดปลุกนะ
กดนะอัดเวียนังเคลียกระยตะปูกดันเลยจ้ะ
อ๋อ โอ้ยไม่เป็นเลยโอ้ยเมื่อยแล้วเว้ย มันไม่เคย มันต้อง
มันเมียน
มันไม่อยู่ว่ะ เอาตะปูโอ้ยทำไมแกทำได้วะ
เฮ้ยดำว่าชื่อนี่มึงตาเลย
มันไม่อยู่
นี่ มือไปดำนี่
ไม่อยู่
นี่แต่ใครมาสอนป้าป้าได้บ้าง
สอนมาบ้านนะ
อนุเบสราริกันลองอันนี้เอายิงอ้อยลองโอ้ยอันนี้มันเนี่ยยิงรถเธออันนี้มานี่เอาแต่ใครมาโชว์ป้าป้า ให้ป้าป้าอายเนี่ยอ่ะ เอออ่ะ
โชว์พี่
นี่เธอป้าพี่น้ำ มาห่อนนี่มันห่อนมาตรงนี้เออเอาเฮ็ด เกิดอ้อยตึกไปเจ้าตกกรมเฮ็ดเกิดเกยกวี
มันหนักอ่ะ
เออ
อ้าวขายหมดแล้วนึกว่าตานึกว่าตา
นี่เกิดเออนี่อายมันบ่นี่เออนักเรียนยึดปุ๊บ
เอ้ยเอวมันเอ้ย
ไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกับเอว
ได้อะไรอ่ะ
ไปธุระ นี่เบิ่งอายเด็กแน่นี่
อันนี้ มันไม่ได้
อนุเวสจะเธอเนี่ยเกิดอ้อยตึกเวียนวิตมาเกิดแบ่เลยเออ
อะไรยังไม่ไปเลยเออเลยมาเบิ่งกูมาด้วย
นี่ก็ชอแจ็คบานก็เธอแจ็คกบานนี่แจ็คกบาน
เจ๊
เออ
เมียน
เออ
สวยจัง ว้าย ว้ายปะจิ้นใส่ได้ปะเนี่ย
ได้ยังมาไปต่อ
ไม่ได้หรอก
นี่
ป้าเอาขนมนี้
นี่ก็เธอแจ็คกบานนี่ปะ นี่ก็อันนี้ยิงเธอมากแต่ยิงมันชอบ
ไหน เนี่ย
หรือน้
เออเดี๋ยวสิให้เล่น
ป๊าป๊า
อันนี้มันแต่เด็กซ่ายิงชอบ
คือไอโฟนเลย
อ่ะ อ่ะโทรป้าป้าเบิ้งให้ป้าป้าในป้าป้าไอ
ไม่ได้ลงมือ ไม่ไร คน
แต่เป็นรถไหนเป็นรถไหน นี่เมื่อวะ
นักเลย
ไปเล่นที่หลัง ต้นนั้นหนักมันใส่ดี ต้นหนักเลยมันอยู่โต้ได้โดน
โอ้ยแม่โอ้ยแตงไทยโอ้เก่งเถอะว่ะแตงไทยโอ้โอ้
อย่าท่องไปยั่วมันเน่า
โอ้โอ้โอ้
ป้าวัดตัวนี้แล้วนี่เวลากระเทยแจ้อันนี้นี่ป้า
เมื่อย
มันไม่นาน
แม่
นี่อันนี้นะเบียนังอันนี้
นะ
เรานิ่งกว่าตัวนั้นอีกต้นนั้นบ่นิ่งเลยนี่เฮ็ดบ่ได้ตัวนั้น
อะไรปุ๊กเก่าอะไร
เจ็บ
โอ้โอ้
เป็นเคลียร์ยึดปลูกดัดกระชอนแจ๊กว่า ชอต้องเจ๊ก
ป๊าป๊าก็ลองสอบดิล่ะ
ไม่ไปบ้างอันนี้อันนั้นยังไม่ได้
อันนี้เลยมันอยู่ได้
อันนี้พอได้อยู่ อันนั้นยังไม่ได้อันนี้พอได้น้อย
นี่กูดูอะไร มึงอ่ะ นี่อะไร
ทำไงแต่งไทยอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอแต่งไทยเหรออย่างนี้เหรอให้เอวมันอย่างนี้เหรอ
โอ้ของเขาไว้
ยังไง
ลองทำดูดิ
เอ้ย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 
ตอนมันจะตก
เวลานักเรียนกันตะปูขึ้นใจ
อ๋อมันจะตกแล้วทางนี้เหรอ
นี่ทำนี้นี่ทำนี้
อ๋อ เอาเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ๋อถ้ามันจะตกแล้วก็อย่างนี้ เหรออ๋อ
ไปเลย
เข้าใจแล้ว ถ้ามันจะตกอะนี่
เอาดาบมานี่เดี๋ยวทำให้เจอ
ไม่ไม่ไม่มันจะได้แล้ว พอมันจะตกแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้เลย โอ้โอ้ลืมไปเปิดกล่องไว้นี่นะ
นี่จะตกกระดันดาขึ้นสินี่
โอ้ทำไมมันตกแล้วอ่ะทำไมตกแล้วมันก็ตกอ่ะอู้
เออเฮ็ดโชว์เหรอ
ให้มันเป็นก่อน ให้เอ้ยเป็นก่อน
บอกให้เอาตัวใหญ่ตัวมันมาเสมอ
โอ้ยตัวนั้นมันยังไม่ทำเป็นให้มันเป็นตัวน้อยๆก่อนสิอู้
อันนั้นมีหนาหัวเดียวเลย้
โอ
ขอมา
ตัวนี้มันเล่นมวย โอ้ย
เฮ้ยใหม่ๆนะตัวเองใหม่ๆก็เป็นเลยบอก
เออหยิบจับแจ้เลยอันนี้
มา
โอ้ยโอ้ย
นี่
อันนี้มันเล่นง่ายกว่าตัวนี้
ใกล้ของนู้นเล่นเด็ก
เออเออ
เว้ยไม่ต้องมาเออหรอก
ขึ้นนมก็
ออกกำลังกายให้เบิ่งเถอะ มาเด้อ
ออกยังไงอ่ะ
เจ็บหนักเขา
กำลังใจมือ ไม่ลูกอะไรนะ งูมาเจ็บลูก
ทำบ่เป็นหรอก
เดี๋ยวแรงมาออกกำลังกายนะคะขอออกกำลังกายมาเยอะ
นะออกกำลังกายอ๋ออันนู้นเหรอ ออกโชว์หน่อยออกโชว์หน่อย
เอ๊ะอันนี้บ่เคยเห็นเดี๋ยวเบิ่งก่อน
ก็ลองบังติล่ะ
เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน
ไปเขาดาวมาบอก ล้างบูด
นี่เขาเห็นเป็นไงวะบ่เคย เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เอาแล้วก็เอาขาสอดเข้าไป วันนี้เราจะมาอ่านนิทานกัน
อันนี้นะมันมานั่นอีหยังดอกนี้ตอนนี้
เอาไว้ดึงแขน
มันดึงบ่ได้มันต้องลดเสือกก่อน
มันเกี่ยวไปทางโน้นเปล่า
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งสูตรก่อน
มันเกี่ยวไปทางโน้น
ไป
ไหนยังไง เออ
อันนี้มันต้อง
เออ เออ ต้องให้สอน เออ
อันนี้ก็ โอ้ยจะได้อันนี้
เราเลขอะไรกี่ทุ่มนี่เราตอนนี้ กี่ทุ่ม เลื่อนไปหก
เอาอ่ะ
เที่ยงคืนแล้ว
เมื่อยแล้วบ่อ๋อนั่นจริงจริงจริง
อันนี้
ไปเล่นฮอลลีวูดดีกว่า
เขาต้องใส่เสื้อกล้ามเขาไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมาออกกำลังกาย
โอ้ นูเองมีปลาจันเงยเธอ
เพื่อน ทำไม
ก่อนในถอด เอา
ไหนยังไงนี่บอก ไหนให้หน่อย
เอออะนอนลงไป
เอ็งเปิดกล้อง
ดึงขึ้นดิล่ะ ดึง
วันไม่คือ
เนี่ยน่ะ
โอ้หนึ่งโอ้ขอโทษโอ้ยมาทุกวันเลยแบบนี้ ไม่ต้องกินอะไรลดแล้วนี่
เออเมียไหนเป็นรถเลยเนาะ
เดี๋ยวก็ไปจำส้มตำกินต่อ โอ้ลืมขาด้วยเราต้องขาด้วยกินเราต้องขาด้วยอย่างนี้
3 เดี๋ยวโตปิ้ว
โอ้โห
แต่ก็สู้ได้เนาะ สู้แต่เวียมันอันนี้แต่ไม่ชื่อเตรเด้อมีป้าที่จะเจ็บน่องแล้วเด้อนี่
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ได้โยก
เจ็บก็ไม่มันบันโยกจะลองโยกข้างเหรอ
โอ้ยกไป โอ้อย่างนี้
เออ เอ้ยยกขากับบ่ซ้ำกัน
ของมันไม่เท่ากัน
บ่แม่นโคตรบ่คือ เออ
โอ้ยมีของอันนี้ยิมนาสติกได้ไออะไรแรงออกกำลังกายได้ตรงนี้มาออกกำลังกายเสร็จก็กินส้มตำ
เยอะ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 ได้
ของที่บริจาคหมดเกียร์เตอร์เนาะ
ของก็บริจาคมาแล้ว ทำสนามเด็กเล่นเลยกิน
เอาหญิงกัดมาเอาตัว
มา
ไปเปลี่ยนแป้งนะ
ไม่มาคราวหลังก็
ไปละเด้อแต่ดำ
ทำหลังคาเลยแล้วก็ตั้งเหมือนสาธารณะเลย ใครอยากมาออกกำลังกาย
เต
ก็มาออกเลย
นาเกโอยมวยหญิงกับเธอตุ๊กเล่งเต่ามันอะเต
เป็นของสาธารณะทีนี้ก็
เออ
เป็นเหมือนอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะสนามกลางบ้านนะทีนี้ก็ขายส้มตำเลย โอ้ย
แต่ไปลดนะทองเกียร์เอง กันบัตรเตียงก็ลองยึดจึงน้องนะปั่นนะ เด็กเจ้านะกะ
นี่นะนี่เหรอ
เออเออ เออ เออ แต่ไม่ชื่อกลามเดิมกัน
ไปให้เป็น
เออ
เป็นดิเนาะ
ขาสี่ห้าแล้วบ้างอีกแล้วนี่
โอ้ยฝันได้เลขอะไร เจ๊ฝัน83 83ฝันแล้ว นอนฝัน
83 83
นอนฝัน83เฮ้ยไกล
โซ่ในเธอนี่นะโซ่นี่ เป็นเด็กกระสู้เนาะมัน
หลับตาหลับตานอนฝัน
ขึ้นปัน
โอ้83เออ
ฝัน
ที่เสื้อผ้าแห้งแล้วบอกเก็บ ตกหมดแล้วเฟื่อง เอาตะกร้ามาเก็บเสื้อผ้าใส่นะถุง
โอ้ยมันได้ทุกชิ้นส่วนเลยนี่
เออ
ไม่หุหุดีกว่าอันนี้ยังดีกว่าหุหุอีก
เซฟเก็บสภา
เตหุไปกระเจียตรงนี้
กูมันง่ายได
โอ้ง่ายหรอก
ง่ายกว่านี่อีก
โอ้ยวันนี้ขอ10 วันลดสัก
เฮ็ดได้รู้อันนี้
2 กิโลเด้อ10 วันลด2 กิโล
ขี่เจแน่รถ
นี่เบิ่งบ่ล่ะ ที่หอดรถมันอะเต็มให้กันบ่ล่ะไปขี่มันเลย
เอาพากันเอาโทรศัพท์ไปใส่เอา บัตรประชาชนไปใส่
อะไรนี่ร่วมกันหมดแล้วมันคืออะไรของมัน
เอ๊ะดักทุกโอเวียคอคอเจีย
นิดเดียวแต่ 23 24 25 26 27 28
ยี่ต่อเจ๊ก็ จีเจ๊